สบายดีทุกคนเนาะอ่ามื้นี้ก้จะเป็น EP 6เนาะทุกคนเนาะอ่าที่ว่านำสิมาอัพคลิปเนาะสำหรับมื้อนี้แม่นมือวันที่8เนาะเส่็งว่าคลิป EP 5ีหานำก็ได้ลงอยู่วันที่5เนาะทุกคนเนาะก้ผ่านมา3มื้อเนาะที่ว่าบ่ได้เชดเนาะเพราะว่าติดขาเวียกได้หนึ่งเนาะแสดงว่ามื้อวันที่6เนาะนำสิเก็บอยู่อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกกันเนาะว่าสิเก็บเท่าใด้เนาะเบิ่งว่าพอถอดถอดได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ2,195เนาะทุกคนเนาะ แสดงว่าเก็บสิบเปอร์เ็นของมือวันที่หกก็คือสองรอยสิบเนาะมือวันที่เจ็ดจะเก็บอยู่อ่าสองร้อยสี่สิบเนาะมือวันที่แปดจะเก็บอยู่สองร้อยหกสิบเนาะรวมรวมแล้วเก็บอยู่ประมาณเจนะ็ดร้อยเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาปับเงินกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเก็บอยู่เจนะ็ดร้อยเนาะวันนี้เนาะอ่ะไปสี่ร้อยโอเคทุกคนไปค้อนึงเนาะอ่ะออเดอร์นี้กะไม่มั่นใจเนาะนำปรับเงินเดินตามพอรนะ์ตเนาะทุกคนเนาะ ไม่นี่ถ้าไม่ตายมั่นใจวินระ้อยเปอร์เซ็นต์เรทุกคนเนาะอ่ะจัดไปหนึ่งออเดอร์เลยไม่นี่จังหวะงามๆเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะแสงว่าพอจากสองพันหนึ่งต้องไปประมาณสองพันแปดสองพันเก้าเนาะถือว่าเก็บมือนี้ถือว่าเก็บนักเติบเนาะเก็บสามสิบเปอร์เซ็นต์ของสองร้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันพัสดเป็นจนนะังไดเนาทุกคนเนาะโอเคสวยๆเนาะไม่แรงแหกมาเนาะโอเควินงามายเนาะทุกคนเนาะ ปัจจุบันนี่บวกมาเนาะอดมาอยู่สองพันห้าเนาะเมื่อกี้สองพันเอ็ดเนาะยังอีกสองร้อยเนาะทุกคนเนาะห้าหกเจ็ดเนาะยังอีกสองร้อยเนาะทุกคน,นเนาะกะเดี๋ยวนำสิไปแม่นแนนเลยเนาะเอาเทดเอากำไรเจ็ดร้อยนี่จิบๆเนาะอ่าปั๊บเงินเลยเนาะทุกคนเนาะนำสิไปอีกอ่าไปสี่ร้อยเนาะไปอีกสี่ร้อยเลยเนาะโอเคทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะกะพอดีเนาะติดโซนเนาะเซลทุกคนขายของหนึ่งเนาะอ่ะเดียวมาเบิ่งกันเนาะ เอาเดินนี่กะมั่นใจเนาะอ่ะขายสี่ร้อยกะอากไม่มีวินกะโอเคเราทุกคนเนาะถือว่าจบเนาะภารกิจในอีพีหกเนาะเก็บอยู่สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสำหรับทุกทุกคนเนาะถ้าหากว่าทุกคนเฉียดเก็บเนาะแมนทุกคนก็เก็บมือละสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนาะเบือว่าทุกคนจะเก็บแล้วถอนเลยก็ได้เนาะหรือว่าทุกคนชีว่าโอเคเฮาอยากจะเก็บเป็นพอร์ตระยะยาวคือนำก็ได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะไม่นี่คือว่าเข้าตอนตลาดงามเนาะพอรอตลาดเนาะโอเคทุกคนเนาะ ปัจจุบันนี้พอตมาอยู่จาก2,001มา2,965เนะทุกคนเนาะกะสำเร็จไปโดยดีเนะาะภารกิจการเก็บเนาะกะ็คือมื้อนี้ถือว่าเก็บเบ็ดเสร็จเนาะอยู่40กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะกะได้เกินเป้าเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกๆกันลงทุนมีความเสี่ยงเนาะผู้ใดอยากจะเก็บพอตแบบนี้เนาะหรือว่าอยากจะเข้าความูลกลุ่มเนาะที่เก็บพอตแบบนี้กะสักหาได้เนาะทุกคนเนาะ,ะหรือว่าผู้ใดอยากจะสอบถามนะวิธีการเก็บแบบนี้กะ สามารถสอบถามได้นะทุกคนเนาะสำหรับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะให้ทุกคนศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเนาะทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากจะเดเก็บแบบนี้เนาะพอร์ตหมื <illions> ่นเขาก็เก็บพันหนึ่งเนาะพอร์ตพันเขาก็เก็บร้อยหนึ่งเนาะพอร์ตร้อยจะเก็บสิบหนึ่งเนาะพอร์ตสิบหนึ่งก็เก็บหนึ่งเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้กันเทานี้นาะทุกคนเนาะพอดีมาอัดตอนตลาดงามเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อทุกคนเด้อบายบายแล้วเจอกันใหม่ในอีพีอ่ะเจ็ดมาทุกคนเนาะสำหรับคลิปนนนีี้้้ไวกัส